สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จียอนเปิดใจขอเคลียร์เป็ด เชิญยิ้มหลังโดนปลด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือซอจียอนปัจจุบันอายุ 35 ปีเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2529 เป็นนักแสดงนักร้องและนางแบบชาวเกาหลีใต้โดยก่อนหน้านี้จากกระแสดราม่าเรื่องจียอนโดนเป็ด เชิญยิ้มปลดออกจากรายการก่อนบ่ายและยุทธการสะท้านตับสร้างความงงให้กับจียอนเป็นอย่างมากเนื่องจากตนเชื่อว่าเรื่องนี้จบไปนานแล้วทั้งขอโอกาสให้เจ้าตัวได้อธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดสักครั้งโดยเธอเผยว่าเรื่องนี้เป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิดกันมากๆเลยค่ะเอาจริงๆเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องออกมาพูดด้วยซ้ำเพราะเรื่องมันเล็กมากซึ่งอาเป็ดเข้าใจผิดทั้งหมดอาจจะเป็นเพราะจียอนไม่ได้คุยกับอาเป็ดโดยตรงด้วยจึงเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดเพราะวันที่คุยเรื่องคิวการอาเป็ดส่งคนกลางมาคุยกับจียอนซึ่งเราคุยกันเคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะแต่จู่ๆมีข่าวออกมาว่าจียอนโดนปลดออก2รายการจียอนก็เลยงงค่ะทั้งนี้จากคำพูดที่ว่าถ้าทำงานในเมืองไทยไม่ได้ก็ต้องไปทำงานที่เกาหลีคำพูดนี้ทำให้จียอนอึ้งและเสียใจอย่างมากโดยเธอเล่าอย่างเปิดใจว่าคำนี้คือเสียใจนะเพราะจียอนเกิดเป็นนักแสดงได้เพราะที่นี่อยู่เมืองไทยมา20 กว่าปีแล้วเรื่องนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟกับจียอนด้วยตอนได้ยินอึ้งมากค่ะไม่ได้ร้องไห้แต่รู้สึกเสียใจแต่ไม่เป็นไรเข้าใจอาเป็ดค่ะทั้งนี้เธอยังบอกว่าเข้าใจในตัวของเป็ด เชิญยิ้มที่พูดออกมาแบบนั้นโดยบอกว่าเราเข้าใจว่าอาเป็ดน้อยใจที่เราไม่ได้เข้าไปอธิบายโดยตรงแต่เราอยากให้อาเป็ดให้โอกาสได้อธิบายนิดนึงจะได้อธิบายรายละเอียดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นไม่วันนี้หรือพรุ่งนี้จียอนจะโทรติดต่อหาอาเป็ดด้วยตัวเองเพื่อนัดพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวก็จบลงด้วยดีโดยเธอยังแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการอยากเข้ามาพบแต่ยังไม่มีเวลาว่างที่ตรงกันเลยยังไม่มีโอกาสได้เจอกันยืนยันไร้ปัญหาคาใจหากมีโอกาสก็สามารถร่วมงานกันได้เป็นปกตินอกจากนี้อาเป็ดยังฝากถึงตลกผู้ใหญ่ในวงการช่วยกันเปิดโอกาสให้ตลกรุ่นใหม่โดยอาเป็ดกล่าวว่าตนเองอยากให้ผู้ใหญ่ในวงการให้การสนับสนุนตลกหน้าใหม่ได้โลดแล่นอยู่บนหน้าจอทีวีบ้างท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ